สวัสดีครับ วันนี้ก็มาครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องคือผมอยากไลฟ์ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อยากไลฟ์เดี๋ยวต้องขอดูมอนิเตอร์ตรงนี้นิดนึง เป็นมอนิเตอร์ของตัวเจ้ากล้อง GoPro Hero 7 Black นะครับ แล้วก็เป็นมอนิเตอร์ที่จะเข้าไปดูในส่วนของที่เรา live streaming ก็คือเหมือนเดิมผมใช้ Restream นะครับไป2แพลตฟอร์ม ไป2แพลตฟอร์ม ซึ่ง ผมว่าโอเคกับการใช้ Restream ไป2แพลตฟอร์มFacebook เป็นไรเนี่ย เหมือนว่าเน็ต ของตัวนี้จะมีปัญหาเน็ตของ iPad จะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง อ๋อโอเคโอเค เข้าใจแล้วเน็ตของ iPad มีติดอยู่กับGoPro นะนั้นก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่เป็นไร ก็ เหมือนเดิมก็คือผมก็ใช้เจ้าอุปกรณ์ง่ายๆ GoPro Hero 7 Black นะฮะตามภาพที่ผมขึ้นไปอ่ะ GoPro Hero 7 Black แล้วก็มีZoom U22 เป็น interface เสียงซึ่งผมคิดว่า Zoom U22 เป็น interface เสียงเนี่ย มันทำออกมาแล้วดีนะ เป็น interface ดี U22 คือเท่ากับว่าเข้าเสาออก2นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดสตรีมมิ่งของ Mocos ใช้ตัวเน็ตจาก ZTE แล้วก็ตัว Lifepod นะครับ ใช้2ตัวนี้นะฮะ สัญญาณเน็ตเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็ค แต่ผมคิดว่าสัญญาณเน็ตน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า ผมเช็คจากค่า bitrate ที่ขึ้นที่ restream.io นะฮะ ก็ไม่เสียหาย 3.5 3.6 การไลฟ์มันขึ้น excellent นะครับ สัญญาณที่ไปที่ YouTube เป็นยังไงผมขอเช็คนิดนึง สัญญาณไปที่ YouTube ก็ไม่น่ามีปัญหานะ แต่เดี๋ยวขอเช็ค เพื่อความชัวร์ Restream ถ้าเผื่อใครได้ใช้ผมว่าน่าจะโอเคอ่ะน่าจะโอเคเพราะว่า โดยที่ ตัวฟรีเนี่ยเราสามารถไปได้2แพลตฟอร์มแต่ ถ้าตัวเสียเงินมันก็สามารถไปได้มากมายอ่ะ มากมายซึ่งแพลตฟอร์ม ของที่ Restream เขาทำให้เห็นเนี่ยมันมีหลากหลายเลยนะเยอะมากแต่ว่า เราไม่เสียเงินเราก็จะได้2 destination ผมก็เลือกเป็น Facebook กับ YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Facebook ซึ่งผมมีเพจ ของผมอีก 2-3 ตัวเนี่ยผมไม่สามารถที่จะ แชร์เข้าไปได้นะฮะเพราะว่านี่ติดเงื่อนไขของ Restream แต่ถ้าผมเสียเงินเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 500-600 บาทแต่ผมสามารถแชร์ได้ทุกเพจที่ผมทำงานกับเพจนั้นอยู่นะสัญญาณจาก Facebook มาโอเคนะครับค่อนข้างดี นะค่อนข้างดีไม่ดีอ่ะก็ดีเลยดีเลย สัญญาณไปที่in Face YouTube ก็ดีนะครับดี GoPro เนี่ย GoPro Hero 7 Black ผมว่าสัญญาณภาพออกมาเคลียร์นะสวยกว่า Hero 5 ผมมี2ตัว Hero 5 กับ Hero 7 แต่ 7 เนี่ยผมว่าสัญญาณภาพเขาให้ออกมาค่อนข้างเคลียร์แล้วคราวนี้เนี่ยผมปรับภาพใหม่ นะครับปรับภาพใหม่ถ้าแบบคนใช้ GoPro เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสีเดี๋ยวผมเปิดนิดนึงนะผมจำไม่ได้ ฟังก์ชันเกี่ยวกับการเลือกสีเนี่ยว่าเราจะทำงานกับ ตัวไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงจำไม่ออกโอเค มันจะมีเลือกสีคือ 1 ใช้ GoPro Color 2 เป็น Flat อันนี้ผมเลือก Flat ผมเลือก Flat เพราะว่า ผมต้องการที่จะมา adjust ต่อในตัว OBS adjust ต่อในตัวของ GoPro เองนะครับผมต้องการภาพประมาณนี้โทนนี้โทนอย่างนี้ มาปรับ white balance ปรับ speed ปรับ ISO นะครับผมต้องการภาพโทนนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นโทนอารมณ์ประมาณว่าของ GoPro เองนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดเป็นโทนของ GoPro เองเนี่ยผมสำหรับผมมองว่าภาพมันจะแสงออกมามันจะแข็งมันจะคมๆแต่ผมต้องการตัวภาพอย่างนี้นะครับ ต้องการตัวภาพอย่างนี้ ผมเนี่ยเรียนจบมาจาก ตอนนั้นใช้คำว่าวิทยาลัยครูสวนดุสิตแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สถาบันราชภัฏสวนดุสิตนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เมื่อวานได้รับข่าวที่ค่อนข้าง จะเสียใจนะ ตกใจ คือรุ่นน้องผมคนหนึ่งได้เสีย คือคุณซันนี่ยูโฟ นะครับ เราอาจจะไม่ได้มาสุงสิงอะไรกันมากมายแต่ภาพจำของผมมี เขาเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยสะอาดสะอ้านสูงหน้าตาดี ร้องเพลงเก่งมีบุคลิกภาพที่ดีและเขาก็เป็นพิธีกรเขาเป็นผู้ที่ สนิทกับเพื่อนสนิทกับรุ่นพี่ทุกคน เรา นึกถึงเขาเมื่อพอทราบเหตุการณ์ก็รู้สึก ตกใจ นะครับตกใจ ผมก็ได้แต่ว่าก็ขอวิงวอนให้เขาไป อยู่ในที่ที่ดี ไปอยู่ในที่ที่มีความสุขไปอยู่ในโลกทิพย์ไปอยู่ในสถานที่ที่สวยงาม จากใจของรุ่นพี่เลยนะครับจากใจรุ่นพี่คนหนึ่ง จริงอยู่วันหนึ่งเราไม่เคยได้ เราไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้พบปะกันแต่วันหนึ่ง เมื่อเราได้สูญเสียไปเราจะรู้สึกใจหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมจะบอกก็คือว่าเรารู้สึกอะไรอย่างไรกับใคร แสดงสิ่งนั้นออกไปและเมื่อวันหนึ่งที่เราจะต้องห่างกันไปจากกันไป เราจะไม่รู้สึก เสียดายแต่เราจะรู้สึก ถึงความทรงจำที่ดีนะ ก็ได้แต่บอกทางซันนี่ว่าให้น้องไปอยู่ในที่ที่ ดี อยู่ในที่ที่สวยงามอยู่ในที่ที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้วนะครับ โอเคก็คราวนี้ก็มาถึงพวกเรื่องงานเมื่อวานก็ คุยไปนิดหนึ่งว่าสัปดาห์หน้าผมมีงานที่ไบเทค25 26 27นะครับ ก็เป็นงานแฟร์ของกลุ่มของบริษัทอะไรผมจำไม่ได้ขอโทษจริง เพราะว่าเมื่อตอนประมาณสักเดือนมีนาผมก็ไปถ่ายทำให้กับเขานะฮะไปถ่ายทำทั้งภาพนิ่งและวิดีโอพอมาเดือนนี้ ก็ได้ติดต่อกัน แต่งานไบเทคเนี่ยใครรับงานที่ไบเทคนะผมบอกอย่างนี้ คุณต้องประสานงานกับเจ้าภาพให้ดีเลยนะ เพราะถ้าคุณไม่ประสานงานเนี่ย ที่จอดรถนั่งโคตรมหาโหดเลย ผมโดนไปวันแรก300คือผมไม่รู้อันนี้ผมยอมรับผมไม่รู้ผมไม่ได้ประสานงานผมไม่ได้อะไรเลยแต่โดนที่จอดรถเข้าไปโอ้โห300น่าจะ300นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ300โหดมากแต่พอมาวันที่สองผมได้เอาเรื่องนี้พูดคุยเขาเลยบอกอ๋อเขามีแต่ก็ต้องบอกเขาบอกทาง อะไรนะ สถานที่อะไรเงี้ยโอเคเราก็ได้จำเพราะฉะนั้นไอ้ที่เสียไป300เราก็ไม่ไป อะไรกับมันละ หรือว่าเราได้พบทางออกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำงานที่ไบเทค ประสานงานกับทางเจ้าภาพให้ดีเรื่องที่จอดรถเรื่องสแตมป์บัตรจอดรถหรืออะไรอย่างไรเนี่ยประสานงานให้ดี ไบเทคเป็นสถานที่ที่ผมว่าโออานะโออาและใหญ่โต ใหญ่โตพอได้ เน็ตตอนนี้ผมใช้เน็ตจากผมบอกไปแล้วนะใช้จากเราเตอร์ซิมเราเตอร์ ซึ่งตัวขาว ZTE เนี่ยเป็น 5G แล้วก็ตัวสีดำ เป็น 4G 2 ซิม ทั้ง 3 ซิมตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นซิมที่ เป็นซิมรายปี เป็นซิมรายปี แล้วผมก็ต่อออกมา ต่อแลนออกมา2เครื่องเข้าที่ Mac เครื่องใหญ่เครื่องหนึ่งแล้วก็มาเข้าที่เจ้า Mac ที่ผมกำลังทำ stream อยู่เนี่ยเครื่องหนึ่ง ผมอยากจะเช็คเหมือนกันว่าเท่าไหร่มันสัญญาณมันอาจจะสวิงนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าค่าของอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ ตอนนี้มันไปจับ ping สัญญาณได้ที่ของ True Online นะครับ ก็ของ True Online มันจับสัญญาณกับตรงนี้ไว้เนี่ยแต่ค่า ping มันจะไม่ค่อยดีนะค่า ping มันไปที่23 millisec ซึ่ง ไม่ดีค่าแบบนี้ไม่ดีค่าจริงๆที่ยอมรับกันได้ที่เขาว่ากันนะก็ต้องอยู่ประมาณเลขตัวเดียวหรือ10นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้ว ผมก็เจอมาก็ประมาณนี้ที่ผมใช้ซิมนะก็ไม่มีปัญหาอะไร ค่าที่ได้จากการ speed test เนี่ยก็ ค่าดาวน์โหลดก็214 เมกะบิต per second แล้วก็ค่าอัปโหลดก็อยู่ที่ 65.4 per second อันนี้คือผมใช้คนเดียว 65.4 per second ผมใช้คนเดียว แต่ผมก็ไปตั้งค่า bitrate ของงานเนี่ยไว้ที่ จำไม่ได้ 3.5 3.5 เมกะบิต per second หมายถึงว่าสัญญาณของวิดีโอนะครับ เพราะนั้นจะอัปโหลดที่ค่านี้ ซึ่งมีวิธีคำนวณเขาบอกว่าคำนวณอย่างนี้ 65 ใช่ไหมก็ให้หาร 3 หาร 3 ในกรณีที่เราไปในพื้นที่ที่จะต้องมีคนแชร์ หาร 3 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 22 นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาค่าที่ 21 22 เมกะบิต per second นั่นแหละมาคำนวณต่อว่าเราจะให้ stream ขึ้นไปที่ bitrate เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะไว้ใช้ประมาณแค่นี้แหละ 3ประมาณที่ 3.5 3.54 อะไรเงี้ยแล้วก็เป็น Full HD หรือไม่ก็อาจจะเป็น HD เฉยๆมันอยู่ที่หลายๆปัจจัยนะครับหลายๆปัจจัย ผมอ่านในกระทู้อันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมอ่านในกระทู้เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์กับการสตรีมมิ่ง มีน้องๆอ่ะที่ผมดูไม่ใช่น้องแล้วต้องเป็นหลานลูกหลานแล้ว อยากจะเล่น เขาก็อยากจะหารายได้อะตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> เขาก็ถามเข้าไปว่า มีเครื่อง i3 i5 จะ stream เกมได้ไหม ผมคิดอย่างนี้ก่อน i3 เนี่ย i3 เนี่ย stream เกมไม่น่าจะไหวเพราะว่า core เขาต่ำนะครับ กิกะเฮิรตซ์เขาต่ำอะไรอะไรเขาต่ำหมด มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงแต่ถ้ามา live stream เพื่อขายของก็ลองเสี่ยงน่าเสี่ยงนะ น่าเสี่ยง แต่ i5 เนี่ยเล่นเกมได้แต่ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเกมหรอกนะว่าอะไรเพราะว่า เกมปัจจุบันที่เล่นบน PC หรือโน้ตบุ๊กเนี่ย ทรัพยากรที่มันมากกว่า CPU มันก็คือตัวการ์ดจอ นะครับ กลับไปที่ i3 ก่อนเป็น PC ตั้งโต๊ะเลยนะ เป็น PC ตั้งโต๊ะ ถามว่าไลฟ์ได้ไหมผมบอกว่าผมไม่มีเครื่อง i3 และ i5 นะ ผมมี i5 แต่เป็นของ Mac ผมมี i7 แต่เป็นโน้ตบุ๊กเพราะนั้นเราจะไม่ดึงตรงนั้นมาพูดผมจะพูดในเรื่องของง่ายๆของง่ายๆคือ ถ้า i3 โดยความรู้สึกผม ถ้าไลฟ์ขายของ น่าจะเอาอยู่ น่าจะเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่แต่ไม่แนะนำว่า bitrate frame rate อะไรต้องตกแน่ๆแต่ถามว่าถ้าเผื่อสมมติคุมเวลาได้สัก20 นาที30 นาที น่าจะเอาอยู่วันนี้ผมคิดเอาเองนะผมคำนวณเล่นๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็น i5 ผมว่าน่าจะสู้กันไหวทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่า i5 CPU เนี่ยมันแรงและบางทีมันก็เป็น4 core 6 thread อะไรตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ เราใช้วิธีอย่างนี้ได้ไหม เวลาเรา stream เอาง่ายๆอย่างเข้า OBS เนี่ยส่วนใหญ่คนจะใช้ OBS เวลาเรา stream เราตัด เราเลือกในการ ปล่อยสัญญาณ stream แทนที่จะเป็น CPU อ่ะแทนที่จะเป็นซอฟต์แวร์ในการทำ bitrate แต่เป็นตัวการ์ดจอได้ไหม ดึงทุกอย่างเป็นการ์ดจอให้ CPU ทำงานน้อยที่สุด ดึงเป็นการ์ดจอi5 RAM สัก RAM 16 น่าจะเอาอยู่ การ์ดจอ 4 กิกก็ไม่ผมว่าก็ไม่แพงนะ การ์ดจอ 4 กิกหรือที่ว่าถึงหน่อยก็เป็น 6 กิกซึ่งมี i5 แต่เป็นการ์ดจอ 6 กิก คุณใช้ CPU ในการแค่เปิดโปรแกรมรันโปรแกรม แต่เวลาคุณ ทำไฟล์ทำอะไรปั๊บเนี่ยส่งขึ้นไปเนี่ย คุณใช้ การ์ดจอ เป็นตัวทำงาน ทั้งเวลาคุณจะอัดบันทึกลง OBS คุณใช้การ์ดจอเป็นตัวทำงาน ผมว่ามันช่วยได้ เพราะว่าที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมใช้เดี๋ยวนะ ผมใช้ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมใช้เจ้า MacBook นะครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะ ผมใช้ MacBook นะฮะ ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ไปทำที่การ์ดจอ ผมมาทำที่ CPU ผมวิ่งแล้วกินเข้าไป 40-50% แต่พอเรา มาทำที่ เปลี่ยนมาใช้การ์ดจอ ผมว่าสัญญาณออกมาโอเค โอเคด้วย และ CPU มันก็จะเหลือแค่ประมาณ 3% 7% 13% ซึ่ง CPU ใช้งานน้อยมาก แต่มันจะไปที่ทำงานตรงการ์ดจอแทน เป็นไปทำงานการ์ดจอแทน ซึ่ง RAM 16 กิกของ MacBook Pro มันโอเคอยู่แล้ว มันเพียงพอที่จะทำงานตรงนี้นะ มันเพียงพอที่จะทำงานตรงนี้ มันลองดูผมเองก็ยังอยากได้ PC ไว้สักเครื่องนะ ตั้งโต๊ะ i5 ก็ได้ คือผมจะมาทดลองตรงเนี้ยเอาให้มันชัวร์มันได้หรอวะ คือจริง ๆ มันน่าจะได้ ผมยังเชื่อว่าได้ เพียงแต่ว่าเราต้องบริหารทรัพยากรที่มีในเครื่องให้ได้ก่อน เมื่อเราบริหารได้ผมว่าจบเลย จบจริงๆ สัญญาณเน็ตเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ถ้าเกิดสัญญาณเน็ตไม่ดี ผมอาจจะต้องออกก่อนครึ่งชั่วโมง สัญญาณเน็ตน่าจะกลับมาสวิงนะ สัญญาณเน็ตสวิง ก็อาจจะมาจากเจ้า เครื่องนี้ โอเค ไม่เป็นไร ก็อาจจะมาจากเจ้า Mac ตัวใหญ่ดึงสัญญาณไปด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลอง ฮัลโหล เดี๋ยวนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องรอต้องปิดก่อนเพราะว่าสัญญาณล่ม การ์ดมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อโอเคครับกล้องสายไฟมาที่กล้องมีปัญหาแล้ว